ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนผ่านหอคอยโถงภาพลวงตา ห้า ชั้น ฉบับที่จะไม่ใช้ตัวละครโกดและก็เซลลี่ เพราะคลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้ทั้งโกดและก็เซลลี่แทบจะทุกด่านเลย ก็เลยทำให้ผู้เล่นหลายๆ คนที่ไม่มีโกดเนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่านยังไงนะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ใช้ สอง ตัวละครตัวนั้น แล้วก็จะมาจัดทีมที่ตัวละครที่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีหาง่ายที่สุด มาสอนผ่านทั้ง ห้า ด่านกัน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ด่านที่ หนึ่ง กันก่อนนะสำหรับในด่านที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะใช้เป็นทีมตามนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกอัสตาร่างปีศาจอัสตาในคลิปนี้เนี่ยค่าพลังไม่ถึง แปดหมื่น นะครับ ค่าพลังไม่เวอร์ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะทำตามกันได้นะ ก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ เอ ที เค สามหมื่นหนึ่งพัน ค่า def หมื่นเจ็ดพัน cri rate แปดสิบ cri damage แปดสิบเอ็ด การ์ดตัวละคร ห้า ดาวแล้วก็ skill ห้า ดาวทั้งหมดเลยนะ ของที่ผมสวมใส่เนี่ยก็จะเป็นตามนี้นะครับ จะมีเครื่องประดับระดับ ยู อาร์ มาด้วย หนึ่ง ชิ้น ส่วนออฟที่เหลือของแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นตามนี้นะ ไม่ได้สวยอะไรมากมาย ต่อไปตัวละคร Solid Silva นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมต้องการปั้นมาเพื่อทดสอบการใช้งานก่อนที่โหมดประลองใหม่จะมานะ ก็ได้ผลดีเกินคาดเลย ก็ตัวละครเซลลิดเนี่ยผมจะวิวมาเป็นค่า เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค ผสมกันนะครับ cri rate cri damage ก็ตามนี้นะ การ์ดผมใส่เป็นการ์ดเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ดาว ก็จะเพิ่มมาทั้งหมดที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เซตอุปกรณ์ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็โยกของของตัวละครจูเลียสมาให้ตัวละครโซลิดนั่นแหละ ส่วนราชินีแม่มดของผมเนี่ยค่าพลังก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับศูนย์ดาวการ์ดใส่เป็นการ์ดพรพระจันทร์ของที่สวมใส่เนี่ยก็จะใส่เป็น def ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ ต่อไปตัวละครวิลเลียมแวนเจนอยู่ที่ ห้า ดาวการ์ดใส่เป็นการ์ดประจำตัว แต่ว่าการ์ดตรงนี้เนี่ยใส่เป็นการ์ดเซลลี่จะดีกว่านะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นการ์ดเซลลี่แบบสดๆตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็เปลี่ยนไปเลยนะ ใครมีการ์ดเซลลี่ก็ใส่การ์ดเซลลี่นะครับ เราจะได้รับโบนัส buff พลังโจมตีมาแบบฟรีๆ เวลาที่ใช้ skill ที่ สอง ส่วนเซตอุปกรณ์เนี่ยก็จะใส่เป็นเซตตามนี้ จริงๆเนี่ยเราจะใส่เป็นเซต speed ติดดาวทั้งหมด สี่ ชิ้นก็ได้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ใส่แบบนี้แล้วกัน เพราะเวลาที่ผมทำการสับของตัวละครไปมาแล้วผมงงนะครับผมว่าของตัวไหนมันเป็นของตัวไหนนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าชั้นที่ หนึ่ง จัดทีมแบบนี้มีแนวทางการเล่นยังไง เริ่มมาเดี๋ยวเรารอตัวละครมิโมซาทำการใช้ skill ที่ สอง ในการ heal แล้วก็ buff ก่อนนะ หลังจากนั้นตัวละครวิลเลียมแวนเจนก็ใช้ skill พิเศษได้เลยนะครับ skill พิเศษของวิลเลียมแวนเจนเนี่ยจะให้ buff ในการเสริมกำลังแล้วก็ buff โต้กลับ ซึ่งเหตุผลที่เราใส่เจ้าตัวละครโซลิดซิวาเข้ามาเนี่ยก็เพื่อให้ตัวละครตัวนี้ได้รับ buff โต้กลับแทนอัสตานั่นเองนะครับก็ให้ตัวละครโซลิดซิวาเนี่ยทำการใช้ skill พิเศษไปได้เลยนะครับ เพราะ skill พิเศษตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการเคลียร์กิกี้แบบหมูได้ดีมากๆ ulti ไปครับ เรียกว่าแรงมากๆเลยนะครับผมรอโหมดประลองกิจกรรมไม่ไหวแล้วนะครับอยากเอาตัวละครตัวนี้มาโชว์มากๆหลังจากนั้นตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยก็ทำการใช้ skill พิเศษไปได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยตัวละครมิโมซ่าก็จะติดสถานะคงกระพันนั่นเองนะครับก็ให้ตัวละครอัสตาเนี่ยทำการปั่นไปเลยนะเพราะถ้าปั่นใส่ตัวละครที่ติดคงกระพันเนี่ยอัสตาก็จะเลือดไม่เด้งนั่นเองนะครับเพราะมันตีสร้าง damage ไม่ได้หลังจากนั้นให้ตัวละครวิลเลียมแมนเจนเนี่ยทำการดึงตัวละครอัสตาขึ้นมาได้เลย พอดึงขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยให้ตัวละครอัสตาทำการปาดได้เลยนะครับผมเลือดตัวละครมิโมซ่าเนี่ยเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นอัสตามี buff ในการเพิ่มพลังป้องกันแล้วปาดไปผมบอกได้เลยว่าตายแน่นอนนะเรียบร้อยนะครับ ดู damage สักหน่อยแล้วกันทำไปได้ที่ เก้าแสน เลยนะส่วนถ้าใครที่ไม่มีตัวละครโซลิดซิลวาหรือว่ามีแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นสามารถใช้เป็นตัวละครจูเลียสในการใช้ skill ที่สองเคลียร์เหล่ากีกี้ก็ได้เหมือนกันมากันในด่านที่สองนะครับแต่ที่สองเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะได้สามดาวก็คือต้องผ่านด่านผ่านด่านโดยใช้จอมเวทสายสีแดงแล้วก็ห้ามใช้ตัวละครอย่างริวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูของแล้วกันนะเริ่มกันที่ตัวละครอัสตาก่อนแล้วกันอัสตาเนี่ยก็จะของเหมือนเดิมเลยนะครับผมค่าพลัง เจ็ดหมื่นหกพัน เท่าเดิมนะต่อไปก็จะเป็นตัวละครราชินีแม่มดก็จะของเหมือนเดิมเลยนะครับมาที่ตัวละครชาลอตแดงกันบ้างก็จะใส่เป็นการ์ดประจำตัวนะแล้วก็จะใส่เป็นเซต speed ติดดาวทั้งหมดสี่ชิ้นสุดท้ายตัวละครฟิลราวนะครับค่าพลัง สี่หมื่นสองพัน ใส่เป็นเซต speed ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับเริ่มมาก็เหมือนเดิมนะเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับพวกกีกี้อะไรพวกนี้มากมายนะครับผมจะฆ่าก็ได้หรือไม่ฆ่าก็ได้ก็ถ้าฆ่ามันเนี่ยเราก็จะได้ buff ในการตีบอสแรงขึ้นนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นนะเพราะบอสตัวนี้มันก็ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้น พยายามอย่าให้ตัวละครในทีมเราตายแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าตัวละครในทีมเราตายเนี่ยแนะนำให้ไปทำการถอดของแล้วก็เพิ่มของ def นะสำหรับคนที่ราชินีแม่มดศูนย์ดาวนะส่วนถ้าใครที่มีราชินีแม่มดสองดาวก็จะสบายมากๆสำหรับใน wave การเคลียร์เหล่ากีกี้พวกนี้ซึ่งไอดีหลักของผมเนี่ยราชินีแม่มดมีเพียงแค่ศูนย์ดาวก็เลยอาจจะลำบากหน่อยในการเคลียร์แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ตอนนี้ก็เก็บมาได้หนึ่งตัวนะครับ และก็มาถึง turn ของบอสกันแล้วนะครับก็วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะให้ตัวละครฟีเราเนี่ยทำการใช้ skill พิเศษในการดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนก็ให้ทำการดึงราชินีแม่มดแล้วก็อัสตาขึ้นมาในการลัด turn บอสนะหลังจากนั้นตัวละครชาลอตก็ใช้ skill ที่สองในการแปะ debuff กับบอสไปได้เลยนะครับรอบนี้โดนครบ debuff เลยนะราชินีแม่มดเนี่ยเราจะทำการใช้เป็น skill ที่สองก่อนนะครับ ส่วนตัวละครอัสตาเนี่ยก็ทำการปั่นไปก่อน เข้า turn ที่ สอง ให้ตัวละครฟิลเราทำการใช้ skill ที่ สอง ไปครับ ชาร์ลอต skill ประสานไปนะ ราชินีแม่มดก็ทำการใช้ skill ulti ไปได้เลย มาดูกันว่าตอนนี้บอสเนี่ยโดน debuff อะไรอยู่บ้างนะครับ ก็โดนหมดสภาพ โดนลดอัตรา critical ลดพลังป้องกันนะครับผมลดพลังป้องกันอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็อัสตาเราเนี่ยปาดยังไงก็ตายแน่นอนนะ เพราะมี buff เต็มตัวขนาดนี้ทำการปาดไปได้เลยนะครับ กับราชาฮงนะครับ ที่มีเลือดเพียงแค่ เก้าแสน ยังไงก็หายแน่นอน เรียบร้อย ดู damage กันสักหน่อยแล้วกัน ก็ทำไปได้ถึง สี่ ล้านเลยนะครับ เพราะว่าเลือดบอสเพียงแค่ เก้าแสน แต่ว่าเราทำไปถึง สี่ ล้าน เพราะงั้นผมถึงได้บอกนะครับผมว่าไอ wave ในการเคลียร์กีกี้เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ เรามาดูในด่านที่ สาม กันบ้าง เงื่อนไขในการผ่านด่านที่ สามเนี่ยก็คือต้องผ่านด่านไม่มีตัวละครตายแล้วก็ห้ามใช้มิโมซาวิธีผ่านด่านนี้ก็คือต้องฆ่าทั้ง สาม ตัวละครเวโตฟาน่าและก็ไลอาพร้อมกัน ทีมที่เราจะใช้ก็จะเป็นทีมชุดนี้มาดู item แต่ละตัวละครกันนะ เริ่มกันที่ตัวละครอัสตาเนี่ยก็จะเป็น stat เท่าเดิมเลยนะครับ เท่าด่าน หนึ่ง ด่าน สอง นะ ตัวละครโลตัสก็จะค่าพลัง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จะใส่เป็นเซต speed ติดดาว สี่ ชิ้นวิลเลียมแวนเจนนะครับผมก็จะเป็นของตามเดิมใช้เป็นการ์ดเซลลี่สองดาว และสุดท้ายตัวละครราชินีแม่มดค่าพลัง สี่หมื่นสามพัน นะครับ ใส่เป็นการ์ดพรดวงจันทร์ และก็จะเปลี่ยนมาใส่เป็นเซต speed ติดดาวนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นในด่านนี้กัน กดเริ่มไปเลย เริ่มมาเราใช้ตัวละครอย่างวิลเลียมแวนเจนเนี่ยทำการ buff speed ไปที่ตัวละครอัสตาก่อนเลยนะ หลังจากนั้นตัวละครโลตัสเนี่ยก็ทำการใช้ skill พิเศษไปได้เลย ต่อไปราชินีแม่มดเนี่ยก็ทำการใช้ skill พิเศษเหมือนกัน หลังจากนั้นตัวละครอัสตาก็ทำการปั่นไปได้เลยครับ เรียบร้อยนะตายหมด ก็เดี๋ยวมาดู damage ที่อัสตาเราทำได้กันก็ปั่นไปที่ล้านห้าวิธีการเล่นของด่านนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปมาดูด่านที่ สี่ กันบ้างสำหรับด่านที่ สี่ เนี่ยเราต้องทำการใส่ตัวละคร support มาด้วยนะครับ ถ้าต้องการจะได้ดาวที่ สอง นะ ส่วนดาวที่ สาม เนี่ยก็คือห้ามใช้ตัวละครตัว heal เพราะงั้นด่านนี้เราใช้ราชินีแม่มดไม่ได้นั่นเองนะครับก็ในด่านนี้เดี๋ยวเรามาดูค่า status ของแต่ละตัวละครกันก่อนเลยกันสำหรับอัสตานะครับในตอน wave ที่ สอง ที่ตัวละครยามีปาดมาเนี่ยผมแนะนำว่าตัวละครอัสตาเราควรจะเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ในทันทีนะ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเราต้องทำ def ประมาณเท่าไหร่แต่ว่า ไอ ดี หลักผมเนี่ยต้องทำ def ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับมันถึงจะสามารถเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ได้ในทันทีนะแต่ว่า ไอ ดี รองเนี่ยทำ def ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เข้าสู่ได้นะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะเอาเป็นว่าก็ลองไปปรับปรับกันดูนะครับผมว่าเราต้องทำค่า def ขนาดไหนตัวละครอัสตาของเราเนี่ยถึงจะเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ในทันที ส่วนตัวละครโลตัสนะครับของก็จะเป็นของเหมือนเดิมเซตเดิมเลยนะวิลเลียมแวนเจนก็เช่นกันนะครับส่วนตัวละครชาร์ลอตเนี่ยก็จะเป็นของตามนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นในด่านที่ สี่ กันเริ่มกันเลยครับ เริ่ม turn มานะครับ ยามีก็จะปาดทักทายมาที่หนึ่ง หลังจากนั้นใช้ตัวละครอย่างวิลเลียมแวนเจนทำการใช้ skill ที่ สอง ในการดึงตัวละครอัสตาขึ้นมา หลังจากนั้นชาร์ลอตก็ใช้ skill ที่ สอง ไปเหมือนกัน ต่อไปตัวละครโลตัสก็ใช้ skill พิเศษไปได้เลย ทีนี้อัสตาที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยก็ทำการปั่นต่อได้เลยครับ ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่สำคัญตรงยามิทำการปาดมาเนี่ยอัสตาของใครถ้ายังไม่เข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์นะครับผมแนะนำว่าให้ไปทำการลดค่า def ลงมาสักหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งตรงนี้อัสตาของผมก็จะเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ในทันทีจากการโดนเลือดไหลนั่นเองนะ buff ที่มีก็จะเป็น buff ตามนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มพลังโจมตี แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มความไวมี buff ในการเพิ่มพลังป้องกัน ส่วน debuff ที่ตัวละครยามิได้รับเนี่ยก็จะเป็น debuff หมดสภาพลดพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน ซึ่งรับรองว่าโดนอัสตาเราปาดยังไงก็ตายแน่นอนนะ ก็ทำการปาดไปได้เลยครับ เรียบร้อยหายเลยนะ เดี๋ยวมาดู damage อัสตาของผมว่าทำไปได้ที่เท่าไหร่ ทำไปได้ที่ สาม ล้านนะครับผมซึ่งเหลือๆในการฆ่าตัวละครยามิเลย ทีนี้ในด่านที่ ห้า ด่านสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาใช้ทีมเซตนี้นะอัสตาราชินีแม่มด โลตัส แล้วก็ตัวละครอย่างวิลเลียมแวนเจน เงื่อนไขก็คือผ่านด่านรอดชีวิตทุกคน แล้วก็ต้องใช้ตัวละครสายสีฟ้า สอง ตัว ทีมที่เราจัดมาก็จะตรงเงื่อนไขนะ ส่วนของก็จะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ตามนี้นะครับผมโลตัสก็จะค่าพลังเท่าเดิมนะ วิลเลียมแวนเจนก็เท่าเดิมนะครับ ราชินีแม่มดก็เท่าเดิมนะครับ ใส่เป็นเซต speed ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับสำหรับตัวละครที่เป็น sup ยกเว้นอัสตาก็กดเริ่มไปได้เลย ซึ่งในด่านที่ ห้า ด่านนี้เนี่ย ถ้าตัวละครอัสตาใครไม่ ห้า ดาวนะครับ เวลาที่ตัวละครบอสมันโจมตีมาเนี่ย ตัวละครทีมเราจะติดน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ค่อนข้างเป็นปัญหามากๆ แต่ถ้าใครที่อัสตาห้าดาวเวลาที่บอสทำการโจมตีมาใส่ทีมเรา ไม่ว่าตัวใดก็ตามนะครับ ทีมเราจะไม่ติดแช่แข็งนั่นเองนะ ก็เริ่มไม้ตัวละครวิลเลียมแวนเจนทำการดึงตัวละครอัสตาขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ตัวละครโลตัสก็ทำการใช้ skill พิเศษในการทำให้ศัตรูเนี่ยติดหมดสภาพไปได้เลย หลังจากนั้นราชินีแม่มดก็ทำการใช้ skill พิเศษต่อครับ ตรงนี้ตัวละครอัสตาก็ทำการปั่นไปได้เลยนะครับผมปั่นไปครับ แปดแสนนะ ตัวข้างๆตายหมด และบอสก็จะ skill มาแต่ก็จะติดคงกระพัน ตรงนี้บอสก็ยังคงติด debuff หมดสภาพอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ทำการให้ตัวละครอัสตาเนี่ยปาดใส่บอสอีกครั้งหนึ่งไปได้เลยครับ เกือบตายนะ เหลือเลือดแค่นี้เนี่ยเราวน turn ไปแป๊บๆเดี๋ยวบอสมันก็จะตายแล้ว ตรงนี้ตีไปครับ ขยายระยะเวลา debuff เพิ่มขึ้นมา ราชินีแม่มดใช้ skill สองต่อเลย เลือดบอสแค่นี้นะครับผมก็ดึงอัสตาขึ้นมาปิดเกมได้เลยนะ ปั่นไปเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดู damage ตัวละครอัสตาที่ทำได้กันนะ ก็จะทำไปได้ที่ หนึ่ง ล้าน คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครโกลแล้วก็เซลลี่นะ ส่วนตัวละครที่ผมได้นำมาลงให้ดูในคลิปนี้เนี่ย หลักๆก็จะเป็นตัวละครที่หาง่ายมากๆเลยนะครับ ก็จะมีที่เราต้องสุ่มหาก็จะเป็นตัวละครราชินีแม่มดกับตัวละครวิลเลียมแวนเจนนะ ที่เหลือก็จะสามารถทำการหาฟรีได้นั่นเองนะครับ เอาละคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ